นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยประกาศจัดการชุมนุมครั้งสุดท้ายสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้เหมาะจะทำม็อบหรือไม่ว่า เราต้องรักษาความสงบในประเทศให้ได้มากที่สุดเพราะหากเราจะไปประเทศไหนแล้วมีม็อบเราอาจจะไม่อยากไปประเด็นนี้จะกระทบถึงการท่องเที่ยวและประเทศอย่างแน่นอนแต่หากประชาชนมีข้อเรียกร้องรัฐบาลเห็นว่าความคิดเห็นของประชาชนสำคัญเสมอเรามีกระบวนการจะเกิดม็อบหรืออะไรเราพูดคุยกันได้จึงยังไม่น่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็น
วันนี้เนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะลงพื้นที่หาเสียงเองมันยาก มันยากนะมันยากยังไงฮะมันยากหลายยากเลย การที่คุณอุ๊งอิ๊งจะลงหาเสียงเองมันยากหลายยากเลยยากแรก ตบัดสัตย์ คำพูดไปกลับไปกลับมาอันนี้ยากแรกนี่ยากมากเลย ยากเนี้ย ยากนี้ลงพื้นที่ยังไงโดนด่าแต่วันนี้เนี่ยการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยคุณสังเกตได้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะไม่ลงพื้นที่ แต่จะให้คุณทักษิณเนี่ย คนเป็นพ่อเนี่ยจะไปทำตลาดหาเสียงแทนเพราะฉะนั้นเวลาคนจะด่าเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่มีโอกาสได้ด่า ถูกต้องไหมเพราะคุณอุ๊งอิ๊งไม่ลงพื้นที่ไม่ลงพื้นที่ในที่นี้คือไม่ลงหาเสียง ในสนามอบจ.ทั้งหลายเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งไม่ลงเองแต่ให้คนเป็นพ่อลงเพราะฉะนั้น ประชาชนก็ไม่ได้ด่าคุณอุ๊งอิ๊ง และจะไม่มีคำถามแบบเจ็บแสบ เจ็บลึกเข้าอยู่ นะครับ กลางหัวอกหัวใจมีกินมีใช้กี่โมง มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกี่โมง ค่าแรง700กี่โมง นะครับก็จะไม่มีได้มีโอกาสได้ถาม นะมีโอกาสได้ถาม ไหมล่ะก็ไม่ได้ถามเพราะคนส่วนมากก็คือคนเป็นพ่อเนี่ย ไปลงพื้นที่หาเสียง ทีนี้ประเด็นก็คือไม่มีโอกาสได้ถามนายก การหาเสียงวิธีการเปลี่ยนไป นายกจะไม่หาเสียงคุณก็ดูนะจะไม่ขึ้นเวทีจะไม่อะไรทั้งนั้นคนเป็นพ่อจะเดินเกมแทน อีกอย่างหนึ่งมันยากอีกยากแรกเนี่ยก็คือคุณอุ๊งอิ๊งไม่ลง นะแต่วันนี้เนี่ยครม.สัญจรเอาครม.ยกครม.ไปที่เชียงใหม่แต่น้ำท่วมภาคใต้แต่ไปเชียงใหม่ ยกเลิกไม่ได้ด้วยแทนที่จะไปภาคใต้นะวันนี้คนใต้ก็รอว่ารัก นะให้เท่ากันกับภาคอื่นก็แล้วกัน ยากที่สองก็คือไม่มีผลงาน นะการหาเสียงพอมันไม่มีผลงานเนี่ยมันยากมากแล้วในการลงพื้นที่ประชาชนก็จะถามอีกว่านโยบายที่พูดไปทำได้ไหมนโยบายที่สัญญาประชาชนทำได้ไหม ก็จะยากอีกในการตอบคำถามประชาชน วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยต้องยอมรับคนเป็นลูกเนี่ยนะครับคือโม้ไม่เท่าพ่อ พ่อเนี่ยโม้เก่งกว่า นะพอพ่อโม้เก่งกว่าเนี่ยมันไหลมันลื่นไม่ได้ นะแต่คนเป็นลูกมันไหลมันลื่นไม่ได้สวัสดีคุณแหม่มนะครับสวัสดีคุณชยาภาสวัสดีคุณทองทวัฒน์สวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณปนาลีนะครับ ทักทายคุณแหม่มนะครับทักทายทุกคนเลยนะครับ นะ มันโม้ไม่ได้ แต่คนเป็นพ่อลื่นได้ มันลื่นได้แล้วพูดได้เพราะฉะนั้นการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยจะเปลี่ยนรูปแบบเลย จะแยกกันทำงานคุณอุ๊งอิ๊งก็นั่งสวยๆไปประชุมครม.ไปบริหารส่วนคนเป็นพ่อก็ใช้หาเสียงเพราะฉะนั้นการที่พอคนเป็นพ่อเอาหาเสียงมาได้คะแนนเสียงเท่าไหร่นะ ก็ว่ากันแต่คนที่ตบัดสัตว์คนที่พูดกลับไปกลับมาคือนายกนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะนายกจะทำผู้ยี่ผู้ยำกับเสียงที่หามานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นการเมืองไทยมันแบ่งกันเป็นอย่างเนี้ย วันนี้ภาพกลับกันดิลองให้คุณทักษิณไม่ได้หาเสียงแล้วคุณอุ๊งอิ๊งลงทุกพื้นที่ดิ ผมถามว่าวันนี้ประชาชนจะชื่นชมไหม ในเขตพื้นที่ที่คุณอุ๊งอิ๊งลงพื้นที่ประชาชนจะแซ่ซองไหมโอ้ยผลงานดีจังเลยค่าไฟลดค่าน้ำลด นะกอกูดตกลงยังไงคำถามต่างๆเหล่านี้จะพรั่งพรูไปที่นายกรัฐมนตรี นะเพราะประชาชนโฟกัสไปที่นายกอ่ะเฮ้ยกอกูดเป็นไงเฮ้ยที่ธรณีสงฆ์เป็นไง สรุปเขากระโดงยังไงนายกจะยังไงนี่คำตอบเหล่านี้นะ ถ้าไม่มีคุณทักษิณ ช่วยหาเสียงและคุณอุ๊งอิ๊งลงพื้นที่คนเดียวผมว่าตายคาใหม่ตั้งแต่คำถามแรกละ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณอุ๊งอิ๊งไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าคาใหม่แล้วคาใหม่เล่ากระแสมันจะตกร่วมไง มันก็เลยมีการเปลี่ยนรูปแบบยุทธศาสตร์ในการหาเสียง แยกกันทำงานระหว่างคนเป็นลูกกับคนเป็นพ่อเพราะฉะนั้นมันชัดเจนอยู่แล้ววันนี้คุณลองให้คุณอุ๊งอิ๊งลงไปที่ หาดใหญ่ดูเลย เขาจะถามเลยว่าที่ธรณีสงฆ์คืนเขาหรือยัง ใช่ไหม ชั้น14สรุปยังไง ถูกต้องป่ะกอกูตกลงแบ่งหรือไม่แบ่งเอาให้ชัด คุณวาสนาสวัสดีครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะโอ้โห แล้วทุกคำถามถ้าไม่มีคำตอบมันคือกระแสทางลบกับรัฐบาลล้วนๆผมถึงบอกว่ารัฐบาลวันนี้มันจะไปรอดหรือไม่รอดมันอยู่ที่ นะครับประชาชนอ่ะ ประชาชนเนี่ย จะเอาด้วยกับคุณอุ๊งอิ๊งไหม เขาบอกแล้วคุณอุ๊งอิ๊งด้อยในความรู้ในทุกด้าน ด้อยความรู้ทุกด้าน นะครับแทบทุกด้านไม่มีความรู้เลย นะ แล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรี ไปสื่อต่างประเทศไปขึ้นเวทีต่างประเทศนะครับตัวแทนประเทศอื่นก็บอกว่านายกประเทศไทยคุยไม่รู้เรื่องเลยตอบไม่ตรงคำถามเลย นะครับ ตอบไม่ตรงคำถามสิ่งเหล่านี้มันก็เลยสะท้อนให้เห็นถึงว่านายก ของเราเนี่ยมีความสามารถขนาดไหน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยครม.สัญจร ผมถามว่ามันประโยชน์อะไรกับประชาชนใช่ไหมครม.สัญจรวันนี้ นะครับป้อมจะตามมาดไปเมื่อไหร่นี่ไม่รู้จริงๆครับ โอ้คำถามนี้ตอบยากเลยนะเนี่ยครม.สัญจรมันมีประโยชน์อะไรกับประชาชนครับมันสิ้นเปลืองซึ่งงบประมาณครม.สัญจรยกทั้งครม.วันนี้นัดแรกที่เชียงใหม่แต่น้ำท่วมภาคใต้ เปลี่ยนแปลงได้ไหม นะครม.หยุดไว้ก่อนนายกลงพื้นที่ก่อน มันต้องโฟกัสไปที่ประชาชนที่เดือดร้อนก่อนหรือการประชุมครม.สำคัญกว่า นะครับ มันต้องแยกให้ออก นะแต่ผมเชื่อแน่ว่าเขาแยกไม่ออกเขาก็ยังไปครม.สัญจรอยู่ แล้วงบประมาณ ไปครม.สัญจรที่เชียงใหม่ นะครับแต่น้ำท่วมภาคใต้ไม่ไปแต่เอาครม.ก่อนนะ จัดไว้แล้วไทม์ไลน์มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เขา จัดไทม์ไลน์ไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับนายกคิวมันต้องไปที่เชียงใหม่ เพราะเชียงใหม่กำลังจะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.นี่ประชาชนก็เห็น นะอุบลก็จะมียังไงฮะการเลือกตั้งนายกอบจ.ก็จะต้องไปในโซนนี้ก่อน ภาคใต้ก็จะนะครับลดหลั่นความสำคัญ กันออกไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคนใต้จะคิดยังไงผมก็ไม่รู้แต่วันนี้เอาแล้วล่ะ ครม.สัญจรนัดแรก ของนายกแพทองธาร และเขาข่าวมันออกมานะอันนี้ต้องเอามาพูดให้ครบถ้วนกระบวนความ เขาก็บอกว่าจะหยิบยกเรื่องน้ำท่วมภาคใต้เป็นวาระเร่งด่วนเข้าไปเพื่อ สาดงบประมาณลงไปเยียวยา ให้กับประชาชนและข่าวมันก็ออกมาอีกเช้านี้ว่าภูมิธรรมจะเสด็จไปภาคใต้แล้ว ภูมิธรรมจะเสด็จไป ตากใบหรือเปล่าคำถามเนี่ยประชาชนถามอันนี้คือผมไม่รู้ นะน่าจะไปหรือเปล่าวะ นะครับ น่าจะไปไหมภูมิธรรมไปกล้าไปไหม กล้าไปไหมชาวตากใบต้อนรับภูมิธรรมไหม ชาวตากใบ ขอเสียงชาวนราธิวาสหน่อยนราธิวาสน้ำท่วมหนักนะ ข่าวเช้านี้ออกมาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะยะลานะนี่ประชาสัมพันธ์กันเลยนะครับประชาสัมพันธ์กันเลย ภาคใต้เนี่ยนราธิวาสยะลาปัตตานีน้ำท่วมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลงพื้นที่นะอ้วนนะกลาโหมบอกสั่งให้ นะครับทหารเนี่ยลงพื้นที่ไปเอาเรือไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วบอกวันนี้พร้อมกับย้ำไปว่าผมจะลงพื้นที่ไป ผมก็สัญจรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ นะรัฐบาลอะไรเกี่ยวกับรัฐบาล ช่วงนี้ไม่ชัดเจนเลยนะ เดี๋ยวพอบอกว่ารู้ว่าความจริง มาพูดอีกใช่ไหม นะเพราะว่ารัฐบาลละนั่งเหลือเกิน เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลัง วันนี้ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีที่คิดว่าครม.สัญจรไม่เท่ากับปัญหาภัยน้ำท่วมสำหรับคนใต้หรอกครับ นะ แล้วครม.สัญจรเนี่ยเขาจะมีไหม มีครม.สัญจรประชาชนไม่ได้เป็นข้อสำคัญเลยนะครม.สัญจรด้วยสัญจรเนาะสัญจรแล้วมันจะเปลืองงบประมาณประชาชนไหมสัญจรไปทั่วประเทศ เอา แบกจากเรือไปลงไปคณะรัฐมนตรีแต่ละพรรคเอาไปนะหรือจีหนีกันที่เชียงใหม่เอาไปคุยนุ่งนิ่งกันเพื่อผลประโยชน์ประชาชน หรือเปล่าผมไม่รู้ นะครม.สัญจรจะมีวาระไหนเร่งด่วนที่จะเข้าไปคุยในครม.สัญจรไหม ประชาชนก็สนใจ แต่เรื่องนี้สำคัญเพราะอะไรการประชุมครม.เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เร่งด่วนมันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาประชาชนนะเป็นปัญหาที่ต้องแก้เลยเป็นปัญหาที่ นายกรัฐมนตรีต้องเรียงลำดับความสำคัญนะครับ อย่างน้อยครม.สัญจรเนี่ยหนึ่งวันนี้ปอดบทมาแรงแต่กลับมาเนี่ยหูตัวลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ฟังนะครับ แต่สิ่งที่เขาเอาเป็น วาระเร่งด่วน จุดตรงนี้นะครับสำหรับการประชุมครม.คือการแจกเงิน การแจกเงินแจกยังไงไม่รู้หาเงินจากไหนที่ครม.เร่งด่วน นะแต่ครม.เร่งด่วนอ้าววันนี้ใครเป็น ประธานธนาคารแห่งประเทศไทยนะกิติรัตน์มาแล้ว นะครับชื่อเนี่ยส่งมาผมที่ชัยรัฐดีครั้งนะแต่ยังไม่เอาเข้าครม.นะ พอเอาเข้าครม.เสร็จปุ๊บครม.ก็ต้อง มีมติตกลงจะให้กิติรัตน์เป็นประธานธนาคารแห่งประเทศไทยไหมถ้าให้ก็ติดคุกทั้งครม.ติดคุกทั้งครม.ไม่พอนายกอุ๊งอิ๊งก็เปลวอีกเอาลองดูสิพี่ชัยบอก วันนี้รายชื่อมาถึงแล้วแต่ผมยังไม่ได้เอาเข้าประชุมครม.สัญจรนัดที่จะถึงและที่เชียงใหม่ คุณมีความคิดเห็นยังไงครับ เรื่องที่เป็นวาระเร่งด่วนที่จะประชุมครม.ผมคิดว่ามีไม่กี่เรื่องละ เรื่องความสำคัญกัน วันนี้เรื่องค่าแรงออกหรือไม่ต้องเอาเข้าและ ต้องมีมติครม.ออกมาเนี่ย นายกรัฐมนตรีต้องออกมาแถลงชี้แจงประชาชนนะไม่ว่าจะเป็น JCCP หรือ MOU ต้องให้ความชัดเจนกับประชาชนแต่ทีนี้ เรา เอาตกลงเรื่องแบบนี้ที่เจอได้อยู่ การประชุมครม.เนี่ยวิธี ผมถามว่าปัญหาอย่างนี้ มีต้องแก้ จะต้องมี เราสรุปออกมาแล้ว อย่าให้มี
สนใจว่าปัญหาที่มันถึงไหนแล้วอะไรยังไงสรุปแล้ว แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ คือปัญหาที่เราประชาชนนะครับ ที่มีเรื่องนี้ รัฐมนตรีคุณไม่ต้องเอาเข้าครม.ก็ได้ เรื่องนี้เป็นปัญหาของ คุณไม่ต้องเอาเข้าครม.ก็ได้ การเมืองที่ดี นะครับ ไม่ใช่ปัญหาประชาชนไม่ต้องเข้าครม.สิ่งที่ผมพูดเลย ประชาชนมีอะไรบ้าง การประชุมครม.ลงให้สัก15 วันสักเดือน ลงเมื่อไหร่ นี้ ก็จะชูปัญหาและแก้ไขดี แต่ไม่ได้มีวาระต่างๆที่ผมพูด ประชาชน ว่าปัญหาของตัวเอง นี่นะเกี่ยวกับตัวเองนะ จริงๆเนี่ยถามว่าการแต่งตั้ง เรื่องของประเทศชาติบ้านเมือง วันนี้จริงๆการแต่งตั้งมาทำแบบ มันใช้ไม่ได้ เพราะกฎหมาย ชื่อเข้าครมของ สรุปไม่ใช้ไม่ได้ วันนี้ล่าสุดเลย เสียหาย คุณไม่ได้สา คุณไม่ได้ ที่นั่งที่ ซึ่งเขาไม่อยู่นั่นแต่เวลาแต่ไม่ได้วางแล้วให้แบบปัจจุบันทำเหมือนกันแบบนี้ ยื่นชื่อ จบ การประเทศไทย ไม่ ไม่แสดง ความรู้นะทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ ไม่มันมีผลประโยชน์ในเรื่องของพวกฟ้องหรือไม่ในการที่จะใช่ อันนี้คือหนึ่งไอ้ผลประโยชน์แค่หนึ่ง แต่ยิ่งนำมาแล้วนะแล้วมาถามว่า ทั้งครมเห็นชอบให้เป็น มีความชอบธรรม ก็ไม่พ้นจากตำแหน่งนายก สรุปเป็นไงครับ คุณมีความรู้นะรอบด้านเรื่องกฎหมาย ส่งม้าตายกันเป็นแถวสรุปศาลรัฐธรรมนูญบอก ท่านเก้าอี้และจะสอนงานเราไม่ได้ทำผิดจบเลย แล้ววันนี้ ถ้าเรื่องนี้ต้องไปคำนวณมาให้มีอยู่กับที่ ส่วนใหญ่ในครม ชื่อที่รัฐจะมาเอาไว้ ชื่อที่บอกว่าครมทั้งชุด ก็เลยไม่มีวาระในการไป ว่าที่ สมัยที่จะเป็นสีแดง เป็นไง เป็นยังไงเนี่ยอะไรเห็นไหม ก้าวไกลไม่เน้น หน้าน้ำ แล้วเดี๋ยวมันจะลดละผมจะได้ ยังพาไปรัฐบาลไม่ถูก ราชาตามที่การว่าเดี๋ยวประชาชน รัฐบาลที่จะมองว่า ผม
Music.